โอ้ เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นับกินปากกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีนะไปยังเฟซเฟซบุ๊ก ไม่รู้นะรู้จักยาวครับไปกินปากกางมุ้งพี่น้อง แม่คลิปนี้ก็พารับชมแมคโครเล็กครับพี่น้อง แม่แปลงนี้นี่แมคโครเล็กมาเพิ่มอีกหนึ่งคันพี่น้อง ตอนนี้กำลังล้มไม้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าฝนตกนะพี่น้อง ฝนตกทั้งวันทั้งคืนครับ วันนี้ก็มาล้มกันต่อพี่น้อง แม่ยาวมากพี่น้องดูครับ น่าจะเป็นปัญญางนะครับสามหนึ่งหนึ่งพี่น้อง โอ้ แม่ต้นยาวครับพี่น้องดูครับ อือ อยู่กันสามจุดนะครับ กับทีมมัน บุญกำนะพี่น้อง สามกัน อ่าสามจุดครับ แม่พี่น้องครับดูต้นนี้พี่น้อง ต้นขวามือครับ ประมาณ น่าจะเกือบเกือบพี่น้องเกือบเกือบสี่ตันนะต้นนี้ แม่นี่ครับ ใหญ่มากพี่น้อง ให้ดูครับ ไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ แล้วฝากกดติดตามให้ด้วยครับ แต่ละต้นนี่ประมาณสองตันนะพี่น้องต้นใหญ่ๆนะครับสองถึงสามตันนะครับ ไม่ครับยาวๆพี่น้องสามหนึ่งหนึ่งครับ แรงนี้ โอ้แน่นครับพี่น้อง ยกล้อเลยยกล้อเลย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ แน่นครับต้นนี้รากแน่นพี่น้อง โอ้ โจลึกครับ โอ้ เต็มคาราเบลครับแต่ละต้นนะพี่น้อง โอ้ โอ้ แน่นพี่น้องแน่นครับ ดินแข็งครับด้านล่างตรงนี้นะ โอ้ แข็งพี่น้องแข็งครับ ลื่นครับ ต้นนี้นี่มาติดตามดูพี่น้องนี่ครับดูครับ ใหญ่มาก โอ้ รากแน่นกับดินก็แน่นพี่น้อง โอ้ แม่ สนั่นสถานเลยพี่น้อง ตันสองตันนะพี่น้องยางเพลงนี้นับจะเลียนะแต่ละต้นนะ โอ้ไปตันนะพี่น้อง